อืม เอ้ยไหลต่อเพื่อนสวยงาม โอ้ยไหลโคตรดีเลยวันทามแม่งอย่างเอาเลยอุ้ยดอกนี้อุ้ยคูณห้าเอาละ อู้ อู้หู
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆนักปั่นสายซิ่งทั้งหลายกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่องวัยรุ่นตุรกีอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ใน ดับเบิลยู แปดแปด ของเกม Fortune Tree อ่า
Nope.
ต้นไม้แห่งความมั่งคั่งเหรอต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนะครับผมอ่า จัดปุยจัดปุยก่อนรับชมคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็จัดทำเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆ ไม่แนะนำให้เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีลอกเลียนแบบนะครับผมอ่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม จัดไปครับผม อ่าเก้าเก้าครับผมทุน bet ห้าบาทนะครับผม โอ้โหไหลไปยังไงเอ้ยไหลต่อเว้ยเอาไปต่อเพื่อนอุ้ยหูย scatter โอ้โหมาสองอันแล้ว อันนี้รูปอันนี้เป็น โบนัสเป็น scatter นะครับผม ตีไม่ไหลนะผมไม่ไหลนะ bet ห้าเดี๋ยวจะดูว่ารอดหรือร่วงนะครับผม พี จี เราจะพาอ้าวมาแล้วครับผม โบนัสสี่อันสวยๆครับผม feature โบนัสจัดปุยเริ่มไปเลยโอ้ย อืมไม่รอให้ปรับ bet ก่อนว่า มาไวเกิน จะเกลือปะเนี่ย อือหือจบละ จบละ โอ้โหเกลือจริงๆนะครับผม ที่ ตาแรกผมสังเกตนะเวลาเข้า มันเกลือเกือบทุกเกมเลยนะผมว่านะตาแรกอ่ะ มันจะมาประมาณตาสามตาสี่ประมาณเนี้ย ปรับ bet หน่อยปรับ bet หน่อยเพื่อน bet สิบไป โยโย่โอ้ยกลับมาทุนนะผมเก้าเก้าเก้าโอ้โห เก้านำโชค ยังไง มาดิมาเข้าดิตอนเนี้ยมาเข้าใหม่เลยขอเข้าใหม่ไวๆเลยเพื่อน จัดโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ผลงานหน่อยเพื่อนขอแจมแจมขอแจมแจม อืมอย่าให้บางผิดหวังเซ่ โอ้โหไหลไปเพื่อนอุ้ยสวยงามคูณห้าแล้วไปต่ออย่าหยุด อย่าหยุดนะครับผม รางวัลก้อนโตดอกนี้สามร้อยยี่สิบเอ็ดนะผมโอ้โห เอาเรื่องของแท้ เออไหลให้เพื่อนสวยงาม คูณห้าจัดไปเจต่อโอ้โหว่ายลงมาอย่าหยุดบับเข้าให้โอ้โหดอกนี้กัดฉูด scatter จะลงมาไหมเพื่อนจะลงมาไหมนะครับโอ้โหพักเสียงอย่างเรือหางยาวเลยกู <laughs> รางวัลก้อนโตนะผมดอกนี้สามร้อยเจ็ดสิบสองบาทโอ้โห ดูเดือดดุดันดิบจริงๆนะครับผมปรับ bet หน่อยเพื่อนยี่สิบไปเลยนะครับผมก็เขย่าขวัญไปเลยกำไรมาแล้วนะตอนนี้โอ้โหห้าร้อยกว่าบาทมาแล้วนะครับผม โอ้โห bonus time นี่มันเอาเรื่อง ไม่เคยผิดหวังจริงๆสำหรับ bonus time นะครับผมอือหือ combo โชว์ไปหน่อยโชว์หน่อยโหย เอาหน่อยเว้ยเพื่อนเอาหน่อยเว้ย ไหนบางเสียหน้าโอ้โหย กำไรแค่นี้ไม่ไหวไม่ไหว อยู่ไม่ไหวจริงๆเลยโอ้ยเอ้ยสวยเออโอ้ยเอ้ยอุ้ย เอา เอาเอาเอาลูกเอาเอาลูกเอาดอกนี้วู้ฮู้พันสองหกสิบหกนะครับผม ไปแล้วพอดีกว่ามั้งพอดีกว่ามั้งโอ้โหบวกแล้วอ่ะบวกแล้วอ่ะอยู่ทำไมอ่ะ พอแล้ว โอ้โห เที่ยงเที่ยงอย่างนี้ ไปแล้วพอ โอ้ยน่าจะได้ออนพรุ่งนี้นะครับคลิปเนี่ยผมว่า อืม เอ้ยไหลต่อเพื่อนสวยงาม โอ้ยไหลโคตรดีเลยวันละทามแม่งอย่างเอาเลยอุ้ยดอกนี้อุ้ยคูณห้าเอาละ อู้ อู้หู อู้หู พันสามหกสิบแปดโอ้โห โอ้กำไรสามพันไปแล้วนะเพื่อนนะอือหือ ของดีใต้คอมเมนต์นะผม โอ้โห เอาเรื่องเลยฟอร์จูนที โอ้โหเอาจัด เบ็ดสามสิบนะเพื่อน ไล่ไปผมค่อยๆไล่เบ็ดนะผมโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะโบนัสมาอีกแล้วโอ้โห เอาเรื่อง อืมหวานเจี๊ยบ อย่าเฮ้ย ยังไงยังไงยังไงยังเออสวยโอ้ยขอทุ่มท่วมมาเพื่อนขอเต็มจอซองเหลืองมาหน่อยดิ โอ้ซองเหลือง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 อืมขอซองเหลืองอี อะไรกันนี้เอ้ยหยุดดิซองเหลืองเออซองแดงก็ได้ อือหือแต่ซองเหลืองจะดีกว่านะ โอ้ยไม่เคยได้ซองเหลืองเลยเว้ย น้อยใจแป๊บ อีกหนึ่งหมุนด้วย เอาบวกมาอีกสามเพิ่มต่อสวยงามสวยงาม โอ้ดีงามพระรามแปดยังไงโอ้โหซองเหลืองมาหน่อยดิมาหน่อยดิ มันมาได้เหมือนกันละมั้งใช่ป่ะซองเหลืองอะยังไม่เคยได้สักทีซองเหลืองเนี่ยโอ้โห เออสวยไปไปไป ซองเหลืองไม่มากับซองแดงมาก่อนก็ได้นะเพื่อนนะ เอาหมดนะครับผมช่วงนี้หน้ามืดหน้ามืด <laughs> ร้อนนิดหน่อยแอบร้อนนิดหน่อยแอบร้อนนิดหน่อยอือหือดูดิแม่งมาแบบว่า ล่อตาล่อใจจริงๆนะซองเหลืองอุ้ยดอกนี้ก็ได้อยู่ครับผมโอ้โหเต็มข้อไปดีได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เจ็ดร้อยแปดสิบนะผมรับรางวัลอย่างไวแล้วเพ่นดีกว่านะเพื่อนๆไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเราบวกแล้วบวกแล้วหือ กำไรเท่าไหร่ไม่รู้ไปดูเอานะคะเพื่อนๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ล่ะเพราะว่า ลาไปก่อนจ้า